กรุงเทพมหานครที่เราบอกมีเยอะที่สุดเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย ลงมาแล้วก็โรงพยาบาลคู่สัญญาที่เป็นคนส่งตรวจเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลในเขตกรุงเทพนะครับ585นี่คือภาพรวมในวงเล็บก็คือติดเชื้อภายในประเทศก็คือไม่ใช่คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นใน585มีอยู่7รายนะ กาฬสินธุ์เนี่ย233แต่ว่าจะติดเชื้อในวงเล็บเยอะหน่อยนะครับก็คือมีการ แพร่เชื้ออยู่วง2 วง 3ในประเทศเนี่ยค่อนข้างมาก101ก็ทำนองเดียวกันก็คือเราพบ180รายนี้ก็คือเป็นการติดเชื้อในประเทศทั้งหมดไม่ได้เดินทางออกไปต่างประเทศภูเก็ตภาพจะเป็นอีกแบบหนึ่งภูเก็ตก็คือ175แต่ว่าปีการติดเชื้อในประเทศเพียงแค่17ราย ชลบุรี162เป็นการติดเชื้อในประเทศ70ราย สมุทรปราการ106ก็ติดเชื้อในประเทศ28รายนะครับเราเอาเฉพาะจังหวัดที่เกิน100นะครับมีบางจังหวัดก็อาจจะใกล้ๆ100นะครับเช่นมหาสารคามอะไรพวกนี้นะครับก็การกระจายตัวก็เป็นไปตามแผนที่ที่เห็นข้างขวา ขณะนี้ไปทั้งหมดเนี่ย54จังหวัดแล้วนะครับมันก็จะเหลือไม่มากนักนะครับที่ยังตรวจไม่พบนะก็กระจัดกระจายกันไปนะครับ หนึ่ง การแพร่ระบาดของโอไมครอนเนี่ยก็จะค่อยๆเริ่มส่งผลให้จำนวนรวมนะจำนวนรวมของการติดเชื้อในภาพรวมของประเทศเนี่ย มากขึ้นนะเราก็อาจจะเห็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับเรื่อยๆ อันที่สองก็คือว่ายังไม่ส่งผลต่อจำนวนการเสียชีวิตนะครับอย่างที่เรียนทุกท่านว่าคนที่เสียชีวิตวันนี้คือคนที่ติดเชื้ออาจจะ2สัปดาห์ที่แล้ว3สัปดาห์ที่แล้ว ตัวโอไมครอนเองก็ไม่ได้รุนแรงอย่างที่เราทราบนะครับเพราะฉะนั้นอัตราการเสียชีวิตก็อาจจะไม่มากนัก ข้อที่2อยากให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเดินออกจากบ้านเนี่ย 70-80% ยังเป็นเดลต้านะครับซึ่งเดลต้าเนี่ยก็ยังมีอิทธิเดชที่จะทำให้ท่านป่วยหนักและเสียชีวิตได้โดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่า <coughs> เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับเช่น608คืออายุ เป็นคนที่สูงอายุนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวบางอย่างที่อาจจะทำให้อาการหนักและรุนแรง อันถัดมาครับก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ เราจะไม่ตรวจสายพันธุ์แบบ ใครส่งมาเท่าไหร่เราก็ตรวจให้หมดอย่างนี้ไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าการตรวจว่าใครเป็นโควิดเนี่ยเราไม่ได้รักษาต่างกันไม่ว่าคุณจะเป็นพันธุ์ไหนเพราะฉะนั้นการตรวจสายพันธุ์เพื่อระวังสถานการณ์ก็จะดูในระบบสัดส่วนนะครับก็จะมีเกณฑ์ว่าสุ่มตรวจในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แล้วเราจะได้เข้าใจสถานการณ์จริงของประเทศว่าวันนี้เนี่ยมีโอไมครอน market share สักเท่าไหร่อย่างนี้นะครับเราจะไม่ตรวจทุกรายแล้วก็อาจจะไม่ต้องอัปเดตกันทุกวันนะครับต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพว่าอาจจะไม่ต้องเอาตัวเลขมาดูกันรายวันทุกวันนะครับอาจจะไม่มีประโยชน์อะไร แล้วก็ข้อสุดท้ายการติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ย มันทำให้ภูมิคุ้มกันนะครับที่เป็นเราเรียกว่าเป็น ภูมิคุ้มกันที่เป็น neutralizing ก็คือสามารถจะสู้กับเชื้อ เดลต้านะครับได้แต่ว่ามันจะขึ้นสูงในกลุ่มที่ฉีดวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนก็ยังเป็นประโยชน์อยู่นะครับแล้วเสริมด้วยสมมุติถ้าท่านเผอิญไปติดเชื้อโอไมครอนโดยไม่รู้ตัวภูมิก็จะขึ้นไปอีกแล้วก็ทำให้ ป้องกันเดลต้าได้ด้วยนะครับ คนเหล่านี้เมื่อติดเชื้อโอไมครอนแล้วเนี่ยก็พบว่าภูมิคุ้มกันก็จะสูงขึ้นเฉลี่ยประมาณ 14-15 เท่า นั่นหมายความว่าก็นี้เป็นธรรมชาติของทฤษฎีทั่วไปคือว่าคุณติดเชื้ออะไร มันก็ป้องกันเชื้อโรคนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเชื้อโรคนั้นรับมาภายหลังเนี่ยมันก็จะจัดการโรคนั้นได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าคุณติดเชื้อโอไมครอนซ้ำคุณก็จะภูมิของคุณก็จะจัดการโอไมครอนได้เลยนะครับเพราะมันขึ้นมาประมาณ 14-15 เท่านะครับ ในขณะเดียวกันเขาก็มีข้อสังเกตที่สำคัญนะครับก็คือว่า พอติดเชื้อโอไมครอนเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าภูมิที่สูงขึ้นนะครับ14 วันหลังจากติดเชื้อโอไมครอนเนี่ยมันไปกันเดลต้าได้ด้วย นะครับประมาณ4 เท่ากว่าๆนะครับ มันไม่ได้เกิดกับทุกรายนะมีบางรายเห็นไหมที่เส้นมันเอียงลงนะเส้นที่เอียงขึ้นเนี่ยก็คือภูมิคุ้มกันสูงขึ้นนะครับ เพียงแต่สเกลนี้มันเป็น log scale นะอาจจะเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าให้ดูง่ายๆก็คือภูมิที่ แหงนหน้าขึ้นคือสูงขึ้นเนี่ยก็คือภูมิที่เพิ่มขึ้น มันแปลว่าอย่างนี้ครับแปลว่าคนที่ฉีดวัคซีนหรือแม้กระทั่งไม่ฉีดวัคซีนเนี่ย เมื่อติดเชื้อโอไมครอนแล้วหลังจากนั้น14 วันเนี่ย จะมีภูมิคุ้มกันที่กันเชื้อเดลต้านะไม่ใช่กันเฉพาะโอไมครอนนะกันเชื้อเดลต้าได้ด้วยจำนวนหนึ่งนะครับการที่เราติดเชื้อโอไมครอนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีผลร้ายอย่างเดียวนะครับก็คือยังช่วยป้องกันเรื่องของเดลต้าเดลต้าอาจจะน้อยลงนะแต่ไม่ได้สนับสนุนให้ท่านไปรับเชื้อโอไมครอนนะครับต้องแปลความกันดีๆนะครับ
เมื่อเราเข้าสู่ปี 2565 หรือ 2020 สิ่งที่เราคาดหวังนะครับ แล้วก็ในเชิงวิชาการทางกระทรวงสาธารณสุขคาดหวังก็คือว่า เราก็คงจะต้อง ปรับระบบนะครับ และตัวโควิดมันก็ต้องปรับระบบจะให้กลายเป็นโรคประจำถิ่นที่เราเรียกว่า endemic นะครับ เพราะฉะนั้นปี 2020 เราจะพยายาม ทำให้ โรคโควิด -19 เนี่ยกลายเป็นโรคประจำถิ่น เราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ โดยเฉพาะ การที่จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยจะต้องมีปัจจัยหลักๆอยู่ 3 อย่าง ก็คือเชื้อโรคกับคนเราเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างสมดุล นะครับ เชื้อโรคสิ่งที่มันจะอยู่กับเราได้ก็คือ 1 มันจะต้องอ่อนแรงลง ไม่ทำให้คนติดเชื้อแล้วเสียชีวิต เพราะถ้าคนเสียชีวิตมันก็ต้องตายไปด้วยนะครับ มันจะต้องตัวของมันเองจะต้องอ่อนฤทธิ์ลง ไม่ทำให้คนถึงขั้นป่วยหนักจนเสียชีวิตอย่างมหาศาลมากมาย แต่อาจจะแพร่กระจายได้มากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับสายพันธุ์โอมิครอน ประการที่ 2 คนเรานะครับ เราจะอยู่กับเชื้อโรคได้ เราก็ต้องมีภูมิต้านทาน ภูมิต้านทานในตัวคนเรากับเชื้อโรคจะเกิดขึ้นได้ 2 อย่าง อย่างที่ 1 ก็คือการฉีดวัคซีน ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยเราฉีดวัคซีนไปได้ค่อนข้างมากแล้ว และปี 2022 จะเป็นการฉีดวัคซีนในรูปแบบของเข็มกระตุ้น ก็คือเข็ม 3 หรือเข็ม 4 ขึ้นไป ซึ่งขณะนี้ทางสบครัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมวัคซีนไว้สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเชื้อมันอ่อนลง คนเรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้น เราก็อยู่จุดสมดุลที่เราจะอยู่กับมันได้ ก็คือว่าติดเชื้อได้ ไม่ป่วยหนัก ไม่เสียชีวิต ระบบสาธารณสุขรองรับได้ รวมทั้งมียาในการรักษาที่ดีขึ้นนะครับ มียามากขึ้น เรามีความรู้ในการต่อสู้กับมันได้มากขึ้น อันนั้นก็จะทำให้โรคโควิด -19 กลายเป็นโรคประจำถิ่น อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้รับความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในการทำให้โรคโควิด -19 กลายเป็นโรคประจำถิ่น และเราสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดนะครับ